สไลด์เลเยอร์ตัว วี ตัดเสร็จแล้วก็จะได้ทรงประมาณนี้นะคะ ด้านหลังเป็นตัว วี ค่ะ ด้านหน้าไล่ทรงนะคะ ให้สั้นขึ้นค่ะ ก็จะได้ทรงประมาณนี้นะคะ วิธีการตัดมีตลอดทั้งคลิปนะคะ ก่อนอื่นพี่สีก็แบ่งผมค่ะทุกคนอยู่ที่ประมาณคิ้วนะคะ เราจะตัดออกให้ผมสั้นลงนะคะ โดยการตัดให้เป็นตัว วี ค่ะ พี่สีก็หวีไปขนานกับศีรษะนะคะ เอาความยาวตามที่เราต้องการเอาออกตัดไปเลยค่ะ สิ่งที่เราได้นะคะ เรายกขนานไปกับศีรษะนะคะ แล้วเราตัดนะคะ เราก็จะได้ผมในส่วนตัว วี อ่า ฐานทรงส่วนของด้านล่างนะคะ ถ้ายาวเกินเราก็สามารถตัดออกด้านล่างได้อีกนิดนึงค่ะ ส่วนของด้านบนนะคะ พี่สีก็จะรวบขึ้นไปเลยค่ะ อ่า อยู่ที่หว่าง อ่า หางคิ้วนะคะ รวบขึ้นไปขนานกับศีรษะเหมือนกันค่ะ เราอยากได้ความยาวส่วนของด้านบนนะคะ เลเยอร์ให้สั้นประมาณไหนนะคะ เราก็ตัดออกเลยค่ะ พี่สีก็จะเอาออกเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าผมมายาวมากค่ะ หลังจากตัดความยาวเสร็จแล้วนะคะ พี่สีก็จะซิกแซกนะคะ ส่วนปลายให้บางให้พลิ้วค่ะ เจาะเข้าไปลึกๆนะคะ ผมจะได้ไม่เป็นก้อนค่ะ หลังจากเราได้ความยาวส่วนของด้านบนแล้วนะคะ เราจะ layer ให้ด้านหลังทุยนะคะ เพราะว่าผมส่วนของด้านหลังนะคะ ยาวมาเกือบเท่ากันค่ะ พี่สีก็หาฐานความยาวส่วนของด้านล่างนะคะ ตัดเฉียงเฉียงค่ะ ตัดเฉียงเฉียงเราสิ่งที่เราจะได้นะคะ ก็คืออ่า layer นะคะ เป็นสไลด์ในส่วนของด้านหลังค่ะ เก็บขอบทั้งสองข้างนะคะ ให้เป็นตัว วี ที่ชัดเจนขึ้นค่ะ สังเกตไหมคะ เป็นตัว วี ส่วนของด้านหน้านะคะ ที่มาแล้วยาวเกินนะคะ พี่สีก็จะตัดนะคะ โดยถามลูกค้าว่าอยากได้ประมาณไหนนะคะ ตกลงกันไว้ก็อยู่ที่ประมาณคางนะคะ ทุกคน พี่สีตัดรอบแรกดูก่อนค่ะ อ่า ลูกค้าบอกว่ายาวไปค่ะ พี่สีก็จะตัดขยับทีละนิดนะคะ ทุกคน เราไม่ต้องรีบค่ะ จะเอาอีกนิดนึงค่ะ รอบที่สามละ ได้แล้วค่ะ ได้อยู่ที่ประมาณคางนะคะ หลังจากเราได้ความยาวอยู่ที่ประมาณคางนะคะ พี่สีก็จะเช็คดูว่าทั้งสองข้างเท่ากันไหมนะคะ โดยการตัดออกค่ะ เสร็จแล้วเราจะเชื่อมส่วนของด้านข้างนะคะ ความยาวด้านบนตรงที่เราตัด แล้วก็เชื่อมมาหาส่วนของด้านล่างที่เราตัดไว้แล้วนะคะ แบ่งผมหลังใบหูนะคะ โน้มมือมาด้านหน้าเยอะๆค่ะ ฝั่งตรงข้ามกันนะคะ โน้มมือมาเยอะๆค่ะ หาฐานบนฐานล่างตัดเชื่อมตรงกลางออกค่ะ เราก็จะได้ผมสไลด์นะคะ ในส่วนของด้านข้างค่ะ ทั้งสองข้างทำเหมือนกันเลยค่ะ ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจได้ค่ะ สไลด์ตัววีค่ะ ผมยาวๆหนาๆนะคะ ตัดได้สวยค่ะ สังเกตพี่สีอ่าดึงผมไปอีกฝั่งนะคะทุกคน เราดึงไปอีกฝั่งเลยค่ะ เราก็จะได้ตัว วี นะคะ สไลด์ตัว วี ค่ะ ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจได้ค่ะ สไลด์ตัว วี ค่ะ หลังชุยนะคะ หลังจากเราได้ทรงส่วนของด้านข้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่สีก็จะเชื่อมในส่วนของด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งค่ะ เราใช้ฐานความยาวส่วนของด้านหน้าเป็นเกณฑ์นะคะ ตัดเฉียงเฉียงขึ้นไปหาฐานความยาวส่วนของด้านบนค่ะ เสร็จแล้วเราก็สไลด์ผมให้บางนะคะ เราก็จะได้ทรงผมสไลด์ตัววีแบบนี้ค่ะ ดูมีทรงขึ้นกว่าเดิมนะคะ ของเดิมมายาวค่ะ ไม่เป็นทรงนะคะ สไลด์ตัววีเหมาะกับคนผมยาวนะคะ คนที่ชอบผมยาวๆ ผมหนาๆนะคะ เราจะไล่ทรงค่ะ ผมก็จะสไลด์นะคะ เวลาเราม้วนเกลียวม้วนลอนไปงานนะคะ ทุกคน ก็จะสวยค่ะ เซ็กซี่นะคะ